สวัสดีนะคะ เรามาแรนดอมกันนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาดูว่า สำหรับคนที่ไม่ค่อยสมหวังในความรักนะคะ เรามาดูว่า ทำไมเราถึงยังไม่สมหวังในความรักนะคะ มีอะไรที่กีดกันกั้นขวางเราไว้ไหมนะคะ และจะทำอย่างไรเมื่อไหร่ที่จะได้สมหวังในความรักนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ ไพ่9ถ้วยนะคะ คุณมีความสุขแล้วนะคะ อยู่คนเดียวคุณก็มีความสุขแล้ว ถึงแม้จะเหงานิดนึงนะคะ แต่ว่าคุณก็มีความสุขดีนะคะ ไพ่ถ้วยนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ไพ่หนึ่งดาบนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ไพ่เดอะสตาร์นะคะ ราศีกุมนะคะ เป็นไพ่แห่งความหวัง การเริ่มต้นนะคะ ราชาไม้นะคะ The Temperance คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ Temperance ราศีธนูนะคะ ไพ่ไม้ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าขออีกไพ่ใบหนึ่งนะคะ ขออีกใบหนึ่ง Temperance ต่อด้วยอะไร อ๋อ จะมีคนมาขายขนมจีบให้กับคุณนะคะ หลังจากที่คุณอยู่โดดเดี่ยวมานานแสนนานนะคะ อาจจะเป็นเด็กกว่าคุณนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ที่เขาจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะ นี่คือไพ่ตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็น มีธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุไฟ ธาตุลมนะคะ แล้วก็ ราศีกุม ราศีธนูนะคะ เรามาดูว่าทำไมนะคะ คุณถึงยัง ไม่สมหวังในความรักนะคะ สองเหรียญ อัศวินไม้ The Strength นะคะ เอาเก้าดาบ เจ็ดถ้วยนะคะ The Death นะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาติดขัด เรื่องของการเงินหรือไม่ก็บางคนนะคะ ทำงานหนักจนเกินไปนะคะทำงานหนักจนเกินไปเคร่งเครียดจนเกินไปนะคะ มีปัญหาในชีวิตนะคะ มีมรสุม รุมเร้านะคะมีปัญหา ต่างๆเข้ามานะคะ และปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะคะใกล้จะจบไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะคุณเป็นคนเก่งเกินไปนะคะ คุณเป็นคนเก่งเกินไปคุณมีความสามารถมากเกินไปหลายด้านนะคะคุณมีความสามารถหลายด้านแล้วก็คุณเป็นคนเก่ง ก็เลยทำให้ไม่มีคนกล้าเข้ามาจีบคุณนะคะ แล้วก็บางทีคุณอาจจะ เป็นคนใจร้อนนะคะพูดตรงนะคะ ปิดกั้นตัวเองนะคะไม่ค่อยยอมให้ใครเข้ามานะคะ นี่คือสาเหตุ บางคนนะคะก็โหมงานหนักนะคะบ้างานนะคะ ทำงานหนักมากไม่มีเวลาไปพบเจอใครนะคะก็เลย อาจจะ ยังไม่ได้เจอคนถูกใจหรือว่า ยังไม่เจอคนที่ใช่นะคะ แต่ว่าคิดว่านะคะไพ่ The Death ขึ้น เดี๋ยวคุณก็จะเจอแล้วแหละเพราะว่า ความโสดของคุณใกล้จะหมดไปแล้วหมายถึงว่า กำลังจะสิ้นสุดความโสดคุณกำลังที่จะได้เจอคน เข้ามาจีบคุณมามอบความรักให้กับคุณนะคะคุณกำลังจะ มีหัวใจที่ชุ่มชื้นนะคะในเรื่องของความรักนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คุณจะสมหวังเมื่อไหร่นะคะ โดยไพ่Angel Answer นะคะ คุณจะสมหวังเมื่อไหร่นะคะ Within the next few weeks อีก 2-3 อาทิตย์นี้เองนะคะ คุณก็จะสมหวังในความรัก เห็นไหมคะ เดี๋ยวก็จะมีคนมาจีบมามอบความรักให้กับคุณแล้วนะคะ Peaceful Resolution นะคะ ให้คุณนะคะ ในเรื่องของ ความรักความสันติภาพนะคะ สันติภาพจะนำซึ่งความสุขมาให้นะคะ ขออีกใบนะคะ เพราะว่าไพ่สำรับนี้จะมีอยู่3สี Yes เห็นไหมคะ Yes มีอัศเจรีด้วยนะคะ Yes Yes นะคะ คุณ Within the next few weeks นะคะ คุณจะมี คุณจะไม่โสดแล้ว คุณจะไม่โสดอีกต่อไปแล้วนะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่ Oracle อีกชุดหนึ่งนะคะ Keep an open mind นะคะ เมื่อพวกคุณเจอกันแล้ว ขอให้เปิดใจคุยกันนะคะ เอาความจริงมาคุยกันเลยว่าฉันรักคุณ คุณรักฉันนะคะ Deception นะคะ แต่ว่าบางคนก็ต้องดูดีๆนะคะ เพราะว่าอาจจะมีบางคนที่ใส่หน้ากากเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตเราอาจจะมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ เราต้องใช้เวลากลั่นกรองดูให้ดีนะคะ ว้าว Trust นะคะ ให้เชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นในรักนะคะ มีทั้งไพ่ออกมาเตือนแล้วก็ไพ่ให้เชียร์นะคะ <laughs> Trust นี่คือให้เชื่อมั่นในความรัก ถ้าคุณคิดว่าคนที่เข้ามาใช่แล้วนะคะ มีความรักให้คุณแบบจริงใจจริงจังกับคุณนะคะ คุณก็ trust คุณก็เชื่อมั่นนะคะ แต่ว่าถ้าบางคนอาจจะ มาแบบไม่จริงจังนะคะ มามาหายหายนะคะ เราก็รู้ได้ เราก็คิดไปเลยว่าเขาอาจจะไม่จริงจังกับเรานะคะ เขาอาจจะมาแค่ โกหกเราหลอกลวงเราเพื่อ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อ ความต้องการบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ แต่เมื่อคุณ trust แล้วขอให้คุณนะคะ Keep an open mind นะคะ ให้เปิดใจคุยกันนะคะ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ โอ้แม่หมอเป็นอะไร พูด ผิดผิดถูกถูกนะคะ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ คุณกำลังใกล้จะไม่โสดแล้วนะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ ขายขนมจีบให้กับคุณนะคะ within the next few weeks นะคะ อีกไม่กี่สัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็ yes ด้วยนะคะ peaceful resolution ด้วยนะคะ มาแบบสันติภาพ มาแบบจริงใจเลยนะคะ ยังไงขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะคะ สมหวังในความรักทุกคนนะคะ ขอให้มีรักที่ดีที่มั่นคงนะคะ